กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ยานให้ดูนะครับ โดยออกรองเท้าลด cooldown สองชิ้นเหมือนเดิมนะครับ อืม ก็แบบตึงๆไปนะเนาะ อืม จากแบบจะเล่นหยานแต่ได้เล่นมูสลาดเนี่ยโอ้โห ก็เจ็บใจนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เล่นสมใจอยากแล้วแหละ นี่ครับเดินมาก็ต้องแบบเคลียร์ creep ให้ไวกว่าแพนด้านะครับ จังหวะนี้ก็เวลสองก่อนแพนด้าแพนด้าก็เจอสวนดิอย่างเงี้ย บอกเลยเจอสวนยังไงก็ต้อง first blood ถ้ามูหลาดไม่แย่ง score kill ของผม คงจะเป็นไปไม่ได้ที่แพนด้าจะหนีรอดจังหวะนี้ ผมคิดว่ายังไงก็ไปไม่รอดก็ได้ first blood บัตที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รองเท้าลด cooldown แล้วก็หนีกลับบ้านสิครับรออะไรเผื่อมีคนมาสวนผม ผมจะได้ไปอลาด ก็ขึ้นชิ้นที่สองต่อเลย รองเท้าลด cooldown นะ ใช่ใช่ ตัวก็ผมได้สังเกตว่าเลนกลางมันกำลังบวก แต่ผมว่าจะ kill แพนด้าให้แพนด้าไม่เกิดก็ตอดตอดไปครึ่งหลอดไปซะแล้ว จะหนีกลับบ้านหรือเปล่าเอายืนโง่ ยืนโง่วัดเชิงเหรอจะวัดเชิงเหรอยืนโง่วัดเชิงเหรอ อ๋อหอจังหวะนี้ผมว่าสู้ไม่ได้แต่ใจผมมันเกินร้อยไง มาแล้วแวนแบบเดินมาโง่ๆอย่างนี้ก็โดน kill ไปหนึ่งช็อตแล้วก็ กลับบ้านสิครับ เดี๋ยวแพนด้ามันมาย้ำกระหม่อมดิฉัน ก็ต้องกลับบ้านนะครับ ดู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 แพนด้าจะมาย่ำกระหม่อมผมจังหวะนี้ผมก็สวนได้ ultimate skill แล้วก็บุ้มไปหนึ่งที คิดว่าได้ไหม ก็ชิลชิลผมบอกแล้วได้คด cooldown มาสองชิ้นแล้วทีนี้บอกเลยแพนด้าแบบสู้ผมไม่ได้นี่แหละครับ การเล่น offlane ก็คือการกดดันเลนฝ่ายตรงข้ามให้โหดที่สุด แล้วเราก็หนีกลับบ้านอย่างเดียวให้เลือดเลือดเราเต็มหลอดตลอดเวลานะครับ แล้วเราค่อยไปหาช่วยเลนอื่นแบบว่าให้แพนด้าสู้เราไม่ได้ไง ผมก็เหี้ยเหมือนกันนะเดินมาทีไรก็ได้บวกกันตลอดเลย แพนด้าก็แบบ โอ้โห น่าจะเดินเกมไม่เป็นนะทุกคนดูดิ สภาพแพนด้าแบบว่า รู้ว่าสู้ผมไม่ได้นะ แต่พยายามจัดดูดิ ดูดิ พยายามจัดเลยตอนเนี้ยแพนด้าแบบสู้ผมไม่ได้แล้วอะแต่พยายามเหี้ยๆ flicker ไปจังหวะนี้ก็แตกไปดิแพนด้าผมยอมแลกชีวิตเพราะว่าผมโง่เองแหละ จริงๆมันหลบได้ใช่ไหมแต่กูเล่นไม่เป็นไงกูขอโทษ กูเล่นไม่เป็นกูก็หยิบมาแบบเล่นๆโง่ๆโชว์ลงคลิปไปเฉยๆแหละ กูเล่นไม่เป็น กูขอโทษ ถ้าตะกี้คนแบบเซียนจริง ๆ แบบหลบได้อะกูบอกเลยหลบหลบป้อมได้ แบบโง่ๆด้วย เป็นการเล่น offlane ที่แบบบวกบ่อยที่สุดละ ดูดิ มาถึงก็บวกอีกแล้วอ่ะแพนด้าย่ำกระหม่อมผมไปเรียบร้อย ผมก็เปิด ultimate skill ไล่ลำกระบวนปานท่าที่หนึ่งเอาไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ทันจิโร่เกือบตาย เออ เกือบตาย แพนด้ามันเริ่มแรงแล้ววะ แต่ไม่เป็นไร คิดว่าจะมาล้มฉันในป้อมงั้นเหรอ โอ้ยังเร็วไปร้อยปีแพนด้า แพนด้ามันเล่นสุดไปอะผมว่ามันโง่มากเลยนะ ทำไมมันแบบมันไม่ดูชงดูเชิงเลยอะ เลนผมไหวนะ แต่เลน carry ไม่ไหว ผมเลยก็ต้องมาบวกช่วยเลน carry หน่อย เพราะว่าป้อมมันแตกสกึบไปแล้ว แต่ก็ได้มาหนึ่ง kill โดยเป็น kill ของคนอื่น ก็ไม่รู้ว่าจะล้าทำอะไรนะครับ โอ้โห ตอนนี้ไล่อ้อยแบบคิดว่าได้อะยังไงก็ได้อะแบบผมเกิดจัดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโชว์พาวเหนือที่ไหนได้ โดนลุมเนี่ย ดูดิ กูงงจัดเลย มาลุมกูเฉยเลย โอ้โห อย่างนี้กูก็แตกสิ โอ้ชีวิต กระผมเลยตัดสินใจว่ามาเล่นกับแพนด้าเนี่ยดีแล้ว <laughs> ดีแล้วเพราะว่าทีมข้างบนเขาน่าจะเกิดมากเลยทีมกูไปแจกทำอะไรหนักหนา ผมก็บอกเข้าใจนะทุกคนไม่เข้าใจเลย เปิด ulti ไล่ลำเนี่ยมาหาแพนด้ากูคิวแบบง่ายแบบง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย โอ้โหกูสงสารมาอ้อยมาจังหวะนี้คิดว่าจะมาฆ่าผมก็ฆ่าได้แหละ อืม ไม่มีอะไรหรอก อ้อยมันเริ่มแบบมีคงมีของเกิดแล้ว ก็ข้างบนกูแจกยับขนาดนั้น เนี่ยเพิ่งตายแล้วเกิดใหม่อะดูดูผลที่ได้แพนด้าโดดมาใส่กูอีกแล้วยำกระหม่อมกูหนึ่งช็อตแล้วกูก็จะตายใช่ไหมแต่อย่าลืมว่ากูของกูเยอะกว่ามึงนะแพนด้าคุณของกูเยอะกูอ้าวสู้แพนด้าไม่ได้สังงั้น บอเป็นหยังเข้าสู่ได้ ไปโลดไปกดยอมแพ้ ยางหลายกะเอ็มม่วง นั่นแหละ <laughs> จังหวะนี้ก็เห็นมูสลัดแบบหวังเอาใจชีวิตแต่มูลาดผมจะตายไง ผมเลยเปิด Dark Slayer ช่วย อ่าไม่ได้ซะงั้นโดนบุ้มไปหนึ่งทีครึ่งหลอดกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านครับ ไม่มีอะไรหรอกก็กลับบ้านเคลียร์คลิปเสร็จก็กลับบ้านแค่นั้นแหละ ทุกคนคิดว่าผมจะชนะไหมเกมเนี้ย ใครบอกว่าชนะเม้นชนะ ใครบอกว่าแพ้เม้นแพ้ตอนนี้อย่าไปรีดูท้ายเกมนะไอ้เหี้ยคลิปกูยิ่งเปลี่ยนกันภาคๆอยู่ด้วยกูก็แบบเล่นเต็มที่ของกูแล้วอะ ก็ชนะหรือแพ้ก็คิดว่าแบบเต็มที่แล้วตาเนี้ยแบบเต็มที่แบบเต็มที่เหี้ย ก็ สำหรับกูนะ ชนะ ถ้าไม่ใช่ทีมนี้ชนะ อ๋อไม่ใช่บอกใบหรือเปล่าไม่มันชนะทุกคนเม้นเลยว่าชนะ ถ้าไม่กลัวหน้าแตกอะนะ โอ้โห ระดับผมแล้ว God Slayer แบบ อ่า Supreme พันดาวอ่ะ ผมโหดสุดยอดแล้ว Supreme พันดาว แต่มันไม่ขึ้นไง เพราะว่าผมปิดการแบบแรงแรงขึ้นไว้เนี่ยเห็นไหม ดูลำลำจนลิเลน่าไปไหนไม่ได้อ่ะ เกินไปเปล่าคนอะไรเล่นแบบสุดเกินอ่ะ แต่เลนบนกูแบบ ยับเฮี้ยๆเลย เออกูก็ไม่เข้าใจนะทำไมแบบทีมกูแบบไก่กาอาราเล่ขนาดนี้อ่ะแบบโอ้โห มึงมึงก็สู้ไม่ได้มึงก็ถอยไม่ใช่เล่นเหมือนแพนด้านะเห็นไหมเนี่ยแพนด้าแจกกูแบบแจกโง่ๆตลอดเลย แล้วกูก็ตายแบบโง่ๆเพราะว่ากูสู้ทีมเขาไม่ได้ <laughs> โดนลุม ที่จริงจะบอกว่าโดนลุมไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเราเล่นแบบ เล่นลงแรงไงลงแรงมันต้องเล่นได้ห้าถ้าอยากเล่นหนึ่งหนึ่งมึงก็ไปกดโซโล่กูชอบเบื่อมากเลย มึงลุมอ่ะไอ้ไรก็ไม่รู้ไร้สาระไปหมดเลย มึงลุมอ่ะมึงหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยลงแรงเขาเลยกดห้าไอ้ควายมึงอยากเล่นคนเดียวมึงก็หาตี้มึงกดหาแอคเข้าห้าแอคเข้าอะไรอย่างเงี้ย เออถ้ามึงกดมาแบบอย่างนั้นอ่ะกูจะไม่ด่ามึงเลยเว้ย มึงแบบเอาแอคเข้ามาห้าแอคแล้วมึงเล่นอยู่คนเดียวแอคแอคคนเดียวไปเลยมึงไม่ต้องแบบมาโชว์แอค เนี่ย ก็แพนด้ากูก็โดนฆ่าอีกแล้วนะเล่นโง่ไหมล่ะแพนด้ามายืนเล่นกับกูเล่นโง่อย่างงี้กูโดนกูคิวยับเลยดิ ทีมน่าจะแบบร้องจัดๆแล้วตอนเนี้ย ยังไงก็ชนะทุกคนเชื่อฝีมือผม เออคลิปนี้กูมาบ่นหรือมาด่าเนี่ยไอ้เหี้ย กูมาพากหรือมาด่าเออไม่ใช่เดี๋ยวมาแล้วครับตอนนี้ก็โดนทุบไปหนึ่งทีโอ้โหหนีได้ครับจังหวะนี้ผมก็หิวด้วยสิประเด็นนะแต่เพื่อนไม่เติมเลยโอ้เลยแย่เลยได้ได้แค่รีเลน่าตัวเดียวก็ไม่ได้ รีน่าแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนกู หายไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อได้แพนด้าอยู่คุ้มคุ้มคุ้มได้แพนด้าอยู่ ผมก็ได้เจอแพนด้าไปอีกเรียบร้อยก็กระบวนปานไฟบาลีเพลิงอัศนีฆ่าแมงล้างเผ่าพันธุ์แพนด้ามีโอตายหมายถึงกูตาย <laughs> จากสู้ได้กลายเป็นสู้ไม่ได้ซะงั้นโอ้โหเจริญเลย ปุ่มยอมแพ้มีไว้ทำอะไร นี่ก็จะเป็นช็อตสุดท้ายของน้องชายถ้าชนะได้ก็คือพลิกเกมแต่ถ้าจบป้อมก็คือแพ้แค่นั้นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากก็ได้ shutdown แวนเป็นหนึ่งรอบก็ แพ้สิครับรออะไรทีมไก่กาอาราเล่ขนาดนี้โอ้โห ถามว่าเจ็บใจไหมก็ไม่เจ็บใจเพราะว่าเราก็เต็มที่แล้วนะนะก็ใครอยากเล่นกับผมแบบนี้ก็ผมก็จะอัดคลิปบ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เอ็มม่วงเลยแบบดาวไม่หายหรือเปล่าหรือว่าดาวหายก็ไม่รู้ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ทัก ไอ จี ลิงก์ด้านล่างมาได้เลยเสมอนะน้องๆหนูๆทุกคนบ๊ายบาย